สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะน้ำจะพามาทำความรู้จักกับสัญลักษณ์ต่างๆใน Yaris Cross Premium Luxury กันค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันนะคะว่ามีสัญลักษณ์อะไรบ้างค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ สัญลักษณ์ที่หนึ่งเปิดปิดฝาท้ายไฟฟ้าค่ะ สัญลักษณ์ที่สองกดทีเดียว เปิดปิด เตือนออกนอกเลน กดแช่ยาว เปิดปิด เตือนก่อนการชน สัญลักษณ์ที่สามเปิดปิด ระบบควบคุมการทรงตัว สัญลักษณ์ที่สี่เปิดปิด สัญญาณกะระยะหน้าหลัง สัญลักษณ์ที่ห้าเซตค่าลมยาง สัญลักษณ์ที่หกขับด้วยโหมด อี วี หรือโหมดประหยัดนั่นเองค่ะ สัญลักษณ์ที่เจ็ดเปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติ สัญลักษณ์ที่แปดปรับระดับสูงต่ำไฟหน้า ทำความรู้จักกับสัญลักษณ์ต่างๆกันไปแล้ว ทุกท่านลองไปใช้งานกันดูนะคะ คลิปต่อไปพบกันใหม่ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขในการใช้รถนะคะ ขอบคุณค่ะ